เจอร้อยบน 108 พี่น้อง M88 L50 ถอยไปเลย M88 มาแล้ว M88 08 หม่องนี้มันหม่อง 10 ล้อเข้า 6 ล้อถอยไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เราจะไปยืนที่ไสดีวะ แค่นี้ละ เร็วๆ หน่อยลูกพี่ 10 ล้อกำลังจะมาแล้ว หาเท่อยู่ คือบิดข้างนี้ครับเนี่ย นี่ นี่ลูกพี่ นี่ นี่พอแล้ว เอาอยู่อ่ะ เบิ่งลีลาก่อนพี่น้องเอ้ย หากยังบ่ถืก เบิ่งลีลาก่อน มาพ้อกันใหม่ เพิ่งมาเจอกันใหม่วันนี้วันแรก ก็หน้างาน 30,000 คิวนั่นละ ทีมงานหกล้อบ่ไหว ก็ทีมงาน 10 ล้อมาแทน เร็วเร็วเลย มา 10 ล้อมา จุดหมายของเราอยู่ตรงนี้ ฮอดหม่องปะ เอาเบิ่งดูอีกคันหนึ่งสิฮอดหม่องปะ ไอ้หลง ไอ้หลง กูเด้ หกล้อลงพุ่นเด้ หกล้อเหลืออยู่สองคัน 10 ล้อสองคัน หกล้อสองคัน พอดีลงตัว ไม่ต้องรอ ไปหาทางหลบใช่ปะ ไปหาทางหลบทางหนีทีไลเลย เผื่อดินมันทรุดเด้ ย่างมาพี่ ย่างมา เอามา ย่างมา ไอ้หลงเนี่ย แต่ว่าบนเครื่องไอ้หลงเนี่ย มันเป็นเกียร์อีตันเด้คันนี้นะ พี่แกใช้เกียร์อีตันมากแล้วว่ะ แรง เดี๋ยวพี่เลย เดี๋ยวพี่อีก โอ้ย เอาพี่พ่อพ่อพ่อ ลุกเลย นี่ข่อยนี้ นี่ข่อยนี้ก่อน ค่อยกลัว ค่อยกลัวมันโค่นทับค่อย ที่จริงไปอีกก็ได้อยู่เด้แต่ขยันมันลงแล้วมันถือเอายาก โยกหน่อยลูกพี่ โยกหน่อยลูกพี่โยกหน่อย ขึ้นหน่อยเห็นบ่ลงเบิดเตะ ไม่ลงบ่ลูกพี่ เดี๋ยวดูหน่อยสิ โอ้ยมันลงมันติดกระบะเฉยๆหน่อยนึงออกไปเลย ติดกระบะอะไรดินเหนียว บ่ติดแต่หกล้อคือกัน เดี๋ยวเบิ้งอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะไป อันนั้น108เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งลูกพี่เราเดี๋ยวเบิ้ง M88 ก่อน เอาทีละมุมเอาอยู่กับ10 ล้อนี่ซะก่อน มาลูกพี่มา เอามันได้ดึงกันขึ้นได้ลูกพี่ได้ ดันแต่ละบาทมันดึงกันขึ้นได้ โอ้ยเจ้าก็กินคำใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาขั้นนี้จะก็เอาเสียละหลายให้ มันต้องดันในสมโตมันยังน้อยแล้วว่ารถก็ขั้นใหญ่เนาะ เออ เอาลูกเลยคือลูกพี่ เงี้ยมั้งยังล่ะ นี่ลูกพี่ ถือว่าเกิน3เที่ยวฮอดสาเนี่ย เอาลงต่ำเลยลูกพี่เอาซ้ำนี่ละไม่ต้องเอาบดลงต่ำดอก เดี๋ยวนี้10 ล้อเข้ามา พอแล้ว เดี๋ยวเราพี่ลูกพี่เราจอดทาเรา จวดหน่อยลูกพี่ มันสิไปจวดจังไดตีรถมันหนักกันหรอ เดี๋ยวไปหาเบิ่งลูกพี่แกใส่จักตัก ไม่รู้แกใส่กี่คิวเด้อ เพราะว่าตักละคิวคิวละตักอันนี้ไม่รู้ว่าจักตักเดี๋ยวผมจะพาไปนับดู เสียงลั่นบ่อแน่นอน อันนี้ยังบ่ลงบ่อได้ยังอยู่ตีนบ่ออยู่ เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีก ว้าเสียงคือดังดีใช่ป่ะ รวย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 ก็ว่า รวยก็รวยถึงตัว โอ้ เออยกล้อให้เบิ่งแล้ว ติดกระบะเพียบ ตีท้ายได้ลูกพี่ ตีท้ายหน่อยลูกพี่ ตีท้ายแรงๆหน่อยให้มันดินลงมาหน่อยดินบ่ลงได้ลูกพี่จะบ่ตีท้าย ว่า เดี๋ยวเบิ่งรถ M88 เย็กรอบนึง เดี๋ยวจะตัดเข้าร่มแล้วมันก็ฮ้อนคือกัน เดี๋ยวแดดลมตกมาถ่ายให้ดูใหม่ดีๆรีวิวดีๆบรรยากาศดีๆ แต่หกล้อโอ้หกล้อ10 ล้อวะหกล้อวะ10 ล้อนี่ ถึงที่หมายทุกขั้น เพราะกำลังมันเยอะ บนเห็นปะ บัก ใส่ฟืนอ่อน <laughs> รถไถนั่งขาขึ้นทางเซ้ยแล้วสำบายแล้ว เห็นปะ เดี๋ยวเราคอยดันเองบ่ต้องแต่มาของไรแล้ววะ แต่ละเครื่องนี่ลูกพี่เอ้ย เออ ตัวนี้เป็นเครื่อง4 สูบเลย M88 นี่ เดี๋ยวยิงบ่ต้องเหยียบคาดก็ได้ เจ้าก็ดุดคำไงให้เจ้าก็ตะกร้าให้ เอา ให้เบิ่งใกล้ๆ ยังว่ามันขนดันตัวพ่อเด้ ตัวพ่อต้องตัวใหญ่กว่านี้ ยังเป็นตัวลูกอยู่ เสียงคันนี้ไม่โหดเท่าไหร่ มันต้องคันนี้ นี่ มันต้อง 108 เจอ 108 ตู้แอร์ เดี๋ยวพี่ 108 108 คือบ่มาเล่นกันกับ 10 ล้อวะ คือบ่ให้ M88 ไปห้าหกล้อ นี่ลูกพี่ จัดงานผิดคิวซะแล้วมื้อเจ้านี่ ต้องเอา 108 แม่มาใส่กับ 10 ล้อนี่สิแม่นเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวไปรีวิวคันนี้ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ ค่อยร้อนแดดแล้วค่อยไปกินน้ำก่อน รู้สึกพูดไปพูดมาหนืดขึ้นคอ มันแดดร้อนด้วย ลูกพี่ว่าบ่ต้องถอยมาไกลดอก เดี๋ยวค่อยดันเอง ดันให้ก็ได้ เอาไว้คลิปหน้าเจอกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ